เห้ยไรเห้ยไรก่อนเห้ยไรก่อนสวัสดีสวัสดีปาลุงสวัสดีปาลุงไปคอยมุนกล่องไม่ต้องมุนแห้งไม่ต้องแก่งแห้งป้าลุงป้าลุงอย่ามาหลงเงินให้แบ่งเยอะเออเปิดเพลินว้าพี่น้องป้าลุงอย่ามาหลงให้แบ่งบ่อให้พ่เลี้ยปาลุงอย่ามาเด้ใส่มาเยอะใส่มา พี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีวุกขดชนเด้อครับน,นี่ตอนหับเขาสู่่องบอกไหน,น่ะพี่น้องมาเบิกหอน,นี้พี่น้องพี่น้องมาเบิกน้องปลาทางนี้ ต่ออที่เราอาวานไปได้ไปได้ลูกทั้งนะทางนี้เยวพึ่งเยพึ่งเดี๋ยว่อีเจ้าจงเราเห็นไรเห็นไรก่อนเห็นไรก่อนสบายดีสบายดีปลุง อเออเมื่อนี้น้องแบ่งมาพาพี่น้องมาเบิ่งน้องป้าสิน้องปบ้าเบ่าใหญ่ป้เทายายสิอันนี้พี่น้องผ้าล,ลายพี่น้องเคุนผู้ใดอ,อยากกินป้ากับนี่นีน่ตอนหัำเด็กพี่น้องเดี๋ยวไก่ทีพามากินกเนาะเิ่นมะฮวงเนาะ ซิกบิ๊กก็ได้พี่น้องอันนี้แล้วก็หวานแฮกแล้วก็กลางม่องเนาะชิมีปลาลายประเภทเนาะพี่น้องมันบุกมีคนกินพี่น้องเ <c oughs> นี่ยพอฝนเขาพอบางสิเลียงไก่ตีนั่นพ <c oughs> ี่น้องเลียงไก่ตีก็เลียงปลาเนาะ ลายโตเลยพี่น้อยน,นี่กับเป็นนอ้อเนรอยน้องปลาเ้อเลียงเป็ดเลียงไก่อ่านีสเปนเป็ด ไก่ข้าไก่ขอาอไก่สายพันธุ์พันน้อยป้าก็สิมีลายพี่หน่อยมีลายมีปลาโนนกันแต่กับปลาตะเทียนเนาะหรือปลาอีกลายปลาได้ปลาหรอฮะ เพื่อนในไก่ลุ่มตึกงได้พี่น้องเลยไก่อันบอดอยทือ่ออันเขื่องมาเบี่ยนน้องรือว่าเสือผามาเบี่ยน <c oughs> ไก่เลยลงบอด้อยนย่านมันมนึงม,ม,มันมีเสือผาใสเนาะ <c oughs> ไอ้วนตรงป่าแนมมาด้วยไหแนมมาแนมมาเลย เ,เสียบดิน้องยงอยู่บักสองพี่น้องไงผู้ได้อยากมาเด็นบักสองกันนี่ๆได้พี่น้องนี่นี่ตลาดเนาะราวว่าสิเป็นที่ว่าทีู่่บ้านน้ำมงก็ไนน้เนาะ เขามาัผสงกับสิเป็นในเมืองเนี่ยจะอยากนนอยู่บนน่อกเขาหน้าโมงพี่น้อง <c oughs> เปมือนนีน่นตอนหลับเนาะไก่ถามเหมือน้ว <c oughs> าอุ่นทุกปลาบูสิได้แล้วพี่น้องเอ้ย่าเบ่งเด้อใช้พายบ่งดูทางในทางในในไก่พายบ่งไก่ดู ไี่ไสไก่เท่าใไงเห้อ้าถือก่งองเข้าไปด้วยถือไปอนี่ๆจานนี้นี่นเออเอออกไปด้ <c ười> ไปนะเอออันนี้ต้อทไก่เท่าญ่ราคาเท่าไงหูด,ดี่ไก่เท่าไ่ ว่ายมุวนกล่องต้บบองมุวนแน่วเรต้องแก่งแห้งผู่เขาไปข้างในวะของไก่ล,ลายโตนะมันต้องไปนลำเฮาโดยขอไปเขาวะขาไปเอกของของไก่ล,ลายโตเลยเออถ่ายนี่น,นี่ทำท,ท,ท่าทำท่ามือเจ้าหน่อยเออเออคนนั่งค้างไหวค้างไหวตรงกันหน่อยโกไก่จะ

Bỏ hยัง. Không xong cái phải không? Ồ, yên lì Bỏ không Ừ. เดี๋ยวมือไดมีโอกาสดีๆล้วพี่น้องเราไก่มือได้ไก่ถือเสือผามาเปลี่ยนวะไก่สีมาตึกปลาให้พี่น้องเบ่งหับร่องวะตึกบาทเดียวซองบาทนี่ขามันคือจุ่มลงอ่ะขามันคือจุ่มลงตึกบาทเดียวซองบาทนี่ได้ปลาเนี่ยลายหน่อยเต็มที่เลยเพราะว่าปลานี่มันลายเคยตึกแล้วเคยเห็นกราจัตึกแล้วพี่น้อง Yếu ạ Em ăn con Ừ. À, đang là cái biên bản nào. ทางหน้าบ้านก็สีกว้างพี่น้องในในบ้านก็จะมีหม่องนางพาพี่น้องตอนหลับแขกเนาะเมื่อนี้อากาศจะดีดีพี่น้องนี่มะพร้าวนะพี่น้องเยมะพร้าวไฟเนาะมะพร้าวเรืองๆนะของเฝ้าวไฟแต่กาสีเป็นมะพร้าวอ่อนกินได้ปะอือกินออกเฮ้ยบอกบอกดูไปลูกไปลุกอย่ามาหลงเงินให้แบ่งเยอะเออเป็นเพลินวานพี่น้องไปลูกอย่ามาหลงให้แบ่งบ่ หรรารวาเร,รลาาบลงอย่างมาเด้ใสมาเยอะใสมาใสมาอบรรลงมาเด้อสิบรรลงมาเด้อเอ่อเพื่อนไอ้แบงยินดีตอนครับเพือนไหแบงยินดีตอนรับโดยห่างเล้นพี่น้องเนาะ <c ười> แมันอยืไป้ออไรน บอก่าไอไก่ไปหามอดอกมะสิไอไก่สิไปหามอดอกเอ <Hey. S 3> อีบ้งงางาที่มาร้อยเงินเอาไป่าัแล้วน้าลินเพื้าอาทอันิกเกษตรก็มีพี่น,อน้องนะ

อืมออเร่นงกะยอะพี่น้องคิดสเราคิดเน่ยอาี่มุงสาลายพี่น้องเด้อขอขอภัยไลน์เนาะอย่างคิปนีงกับสีนีนีน้พี่น้องมากเนาะชาวเมืองปากสองเมืองสงคอนเนาะ หรือว่าปักสองละงหลาบมพี่น้องกาผู้ใดอยู่แถวนี้เนาะกายินดนี้ตอนหับน้ำพี่น้องสำหรับคลิปนี้กากาสีคอจับลงเพียงสานีเด้อพี่น้องเด้ออยูดีมีแห้งแล้วพี่น้องมือก็จะขทุกคนสมองสมบูรณ์เนาะสุขภาพแข็งแรงลำรวยเงินทอง้ะพี่น้องเนาะบอกปลาลูกไหมขอให้ปลาลุงสุขภาพแข็งแรงเด้อขอให้ปลาลุงสุขภาพแข็งแรงเด้อเออไปเพื่อนก่อน สบายดีเนาะพ่อ,พอมาขมนาเนาะสบายดีเออฟ้าก่อนออกก่อนเดี๋ยนเออฟ้าก่อนเออยังสบายดีสบายดีพ่อก็มาขมนาเด้อปลาลุงพ่อก็มาขมนาเด้อปลาลุงโ no ขำมาก่อนเด้อ